สวัสดีครับ พวกเราคือบ้าล่าแมลง วันนี้เราขอนำเสนอกรีนแกลนยาไล่แมลงชีวภาพจากใบตำลึง พวกเราเชื่อว่าการป้องกันแมลงไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเสมอไป ปัญหาบวกแรงบันดาลใจ จากการที่เราพบว่าการเกษตรจำนวนมากใช้ยาฆ่าแมลงที่มีสารตกค้าง เราจึงอยากทดลองใช้พืชใกล้ตัวเช่นตำลึงมาสกัดเป็นยาไล่แมลงแบบปลอดภัย อุปกรณ์ในการทำ เอทานอล เหล้าขาว ตำลึงและขวดสเปรย์ ขั้นตอนในการทำ นำตำลึงไปล้างน้ำให้สะอาด นำไปปั่น ปั่นเสร็จนำไปใส่ภาชนะแล้วนำไปดองกับเอทานอลหรือเหล้าขาวดองหนึ่งสัปดาห์ พอดองเสร็จนำไปใส่ในสเปรย์ ผลการทดลอง ผลลัพธ์ เรานำไปทดลองฉีดใส่กลุ่มแมลงเป้าหมายเช่นมด แมงหวี่ พบว่าแมลงหนีทันทีและไม่กลับมาในจุดเดิมซึ่งแสดงว่าสารจากใบตำลึงมีฤทธิ์ในการไล่แมลง กรีนแกลนของเราใช้วัตถุดิบราคาถูกหาได้ตามบ้าน ปลอดภัยกับคนและสิ่งแวดล้อม สามารถใช้กับผักสวนครัวหรือ หรือในบ้านโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้าง ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ